ลมแรงดีจังเลย วันนี้ผมมากางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นสระบุรีครับ ลมแรงดีจังเลย ที่นี่ค่าเข้าอุทยานผู้ใหญ่คนละยี่สิบบาทนะครับ ค่ารถเข้าคันละสามสิบนะครับ ส่วนค่ากางเต็นท์นะครับ คนละสามสิบบาทต่อคืนนะครับ ผมยังคงใช้เต็นท์ลม Naturehike Village Air แปดจุดห้า อยู่นะครับ ค่อนข้างใช้ดีเหมือนกันครับ จริงๆแล้วผมมากางเต็นท์ที่นี่หลายครั้งแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าช่วงนี้เป็นเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ ก็เลยถือโอกาสมารีวิวให้เพื่อนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าลมค่อนข้างดีมากเลยครับ แล้วก็อากาศเริ่มเย็นแล้วครับ เพราะว่าคาดว่าอุณหภูมิวันนี้นะครับ น่าจะประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศาครับ ถือว่าบรรยากาศค่อนข้างดีวันนี้มีคนมากางเต็นท์เยอะไปหมดเลยครับ นี่ครับ ที่เนี่ยถือว่าเป็นลานกางเต็นท์อีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่เดินทางมาจากกรุงเทพหรือปทุมธานีเนี่ยค่อนข้างจะใกล้ไม่ไกลมากนะครับ แล้วก็เป็นบรรยากาศที่ดีแล้วก็วิวสวยมากครับ เหมาะสำหรับการออกกำลังกายมากเลยครับ ที่นี่จะมีน้องๆเจ้าถิ่นอยู่นะครับลมแรงครับ ใช้สปริงช่วยก่อนครับ ที่นี่มีร้านค้าบริการนะครับ บรรยากาศภายในเต็นท์ครับ โปร่งสบายดีครับ วันนี้มากางเต็นท์ที่น้ำตกสามหลั่นครับ สระบุรี พอตกเย็นแล้วอากาศเริ่มอุณหภูมิลดลงอากาศเริ่มเย็นแล้วครับ คืนนี้น่าจะอุณหภูมิต่ำสุดจนถึงช่วงเช้าน่าจะประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งครับ คนกางเยอะมากเลย โอ้โห มีน้องเต่ามาให้เห็นด้วยครับ
แน่ไปละ แน่มารับบุญเต่าว่าไงลูกโอ้ย อืม ดูดิ มีเต่าด้วย
ที่นี่น้ำค่อนข้างใสครับ ทั้งปลาทั้งเต่าเห็นหมดเลยครับ ช่วงเย็นๆนี้ก็จะมีคนเริ่มออกกำลังกายกันแล้วครับ ที่นี่เหมาะสำหรับการออกกำลังกายมากเลยครับ เมื่อพระอาทิตย์ใกล้จะตกดิน ได้ส่องแสงแดดกระทบแมกไม้บนยอดเขา กลับกลายเป็นสีทอง ดูสวยงามตา อาหารมื้อเย็นทานง่ายๆครับ
ชิม
เหมาะสำหรับหน้าหนาว
ชิมยัง พ่อชิมยัง อาหารญี่ปุ่น
เวลามากางเต็นท์นะครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับ ติดไฟสมอบก ได้ยิ่งดีนะครับ ช่วงนี้คนกางเต็นท์เยอะครับ เวลาเราไปห้องน้ำนะครับ ไม่รู้ว่าใครตอกสมอบกไว้ตรงไหนนะครับ ขึงเชือกบางทีนะล้มขมำตีลังกาเลยนะครับ แนะนำ ว่าควรจะมีนะครับ
ดูซีรีส์ครับ ต้องใช้เอียร์ปลั๊ก จะได้ไม่รบกวนคนอื่นเขา
ที่นี่ห้องน้ำสะอาดนะครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับเพื่อนๆ เสียงเจ้าถิ่นปลุกตั้งแต่เช้าเลยครับ อากาศเย็นสบายดีจังเลยครับ อากาศเย็นๆแบบนี้ขออนุญาตต้มกาแฟก่อนครับ
กาแฟยามเช้าครับ อืม ร้อน เข้มข้น ตาสว่างเลย นี่ครับเจ้าถิ่น ปลุกแต่เช้าเลย เอกเอกเอกดูดิ นกกระยางนกกระสาครับนู่นน่ะ เช้ามาก็จะมี การออกกำลังกายครับนะครับ วิ่งกัน ที่นี่น่าวิ่งน่าออกกำลังกายมากเลยครับ จะหาอะไรลูก ของกินดูเลย แด้ อืม ไหน ขันขันมะพร้าวให้ดูรอบนี้ เอกเอกเอก เดี๋ยวก็ แต่ เอกเอกเอก เดี๋ยว
กินไข่ตัวเองนะ
อืม ไม่ไม่กลัวคนด้วยนะเอก ไม่กลัวคนด้วยดิ ไปไหนลูก คนเริ่มออกกำลังกายเต็มเลยครับ เช้ามาก็จะมีคนเริ่มออกกำลังกายกันเยอะเลยครับ วันนี้ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นลานกางเต็นท์นี่คนค่อนข้างเยอะครับ เหมือนกับ ต้อนรับหน้าหนาวเลย เยอะเลยอ่ะ ดีเมื่อวานผมมาไว มาตอนมาถึงนี่ก็ประมาณบ่ายโมง ประมาณบ่ายโมงอ่ะกว่าๆก็เลยยังมีที่กางแต่ว่าน้องๆหรือว่าคนที่มาทีหลังอ่ะ โอ้โห ด้านหลังเต็มลานเลยครับ เยอะมาก ถ้าเพื่อนๆอยากมาต้องช่วงนี้ช่วง เริ่มหน้าหนาวเนี่ย อุณหภูมิมันเริ่มเย็นคนก็เริ่มเข้ามากางกันเนี่ยต้องมาไวๆหน่อยนะครับ ไม่งั้น อาจจะไม่มีที่กาง ลมพัดมาเป็นลูกๆเลยครับเนี่ย อุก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 เลย ดูดิ เพื่อนดูเต็นท์นี่ดิ ช่วงนี้ลม ถือว่าแรงเหมือนกันครับดูดิ อากาศก็ไม่ร้อนนะอากาศเย็นสบายดีครับ เมื่อคืนมีลมมาเป็นลูกๆโอ้โห พัดแรงเหมือนกัน ทับกระพือเลยอ่ะ นี่เพื่อนๆดูเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น เจ้าถิ่น สี่ตัวเนี้ยไม่รู้นกกระยางนกกระสา นกอะไรกันไม่รู้
เอออ๋อ กระดอดครูไอ้เนี่ย
รอบนี้คนเยอะมากเลยครับ
เพื่อนๆได้ยินเสียงลมไหมครับ ส่วนมากก็จะมาวิ่งออกกำลังกายแถวนี้ครับ
วันนี้ คนมากางเต็นท์เยอะมากเลยครับ ดูดิ ด้านนู้น แล้วก็ด้านหน้า เพียบเลย บางคนก็มากางเต็นท์ด้วยออกกำลังกายด้วย ช่วงนี้เป็นช่วง ปลายฝนต้นหนาว เริ่มหนาวแล้วง่ายๆ เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วอะครับ ก็เลย คนก็เริ่มเนาะ เป็นช่วง มาพักผ่อน มากางเต็นท์ อากาศดีมาก เย็นสบายเลย เมื่อคืน ก็ถือว่ากำลังดีนะ ผมว่านะ บรรยากาศกำลังดี มีคนมาออกกำลังกายเยอะเลยครับ เมื่อคืนนอนๆอยู่ก็ มีเหมือนลมมันมาเป็นลูกๆครับ เต็นท์ข้างๆต้องเก็บทับเลย เสียง วูโอ้ก็ถือว่าแรงเหมือนกัน เมื่อคืน ทับกระพือดังมาก ช่วง ช่วงที่เรามากางเต็นท์นะครับ อืม แนะนำอย่างหนึ่งนะครับ คนที่จะมากางเต็นท์เนี่ย เอ่อ ถ้าเกิดว่า ให้เตรียมตัวเรื่องเกี่ยวกับยาด้วยนะครับ บางคนที่มีโรคประจำตัวก็เตรียม เอ่อ ยารักษาโรคมาด้วยนะครับ เราจะได้พักผ่อนให้เต็มที่ มีความสุขในการกางเต็นท์ครับ การกางเต็นท์เนี่ยไม่มีผิดไม่มีถูกนะ เอาแต่ความสะดวกของแต่ละคนเลยครับ แต่สิ่งสำคัญคือ ต้องไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะ ที่น้ำตกสามหลั่นนี่ ห้ามงดใช้เสียงสี่ทุ่มนะครับ แล้วก็ห้าม นำสัตว์เข้ามาแล้วก็ ห้าม ดื่ม แอลกอฮอล์นะ แล้วก็บุหรี่ด้วยนะ บุหรี่นี่รู้สึกว่าเขาจะมี เมื่อก่อน เมื่อ เมื่อก่อนมีที่ดูดบุหรี่นะ เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า แต่ก็ไม่ควรดูดในลานกางเต็นท์นะ รู้สึกเขาจะห้ามนะ แต่นั่นแหละครับ เพื่อความสุขของทุกคนตัวเราเองด้วย แล้วก็เพื่อนร่วม ร่วม ร่วมเต็นท์ด้วยนะครับ จะได้พักผ่อนเต็มที่ เพื่อนๆดูดิ ตอนนี้ก็ สองโมงกว่าแล้วครับ ถ้าเกิดใครไม่อยากร้อนก็กางในร่มนะครับ แล้วก็เนี่ย เนี่ยช่วงเนี้ยนะครับ เนี่ย เนี่ย เนี่ยช่วงเนี้ย ช่วงโน้นก็จะมีแดดนิดหน่อย คือ พระอาทิตย์จะขึ้นด้านนี้ครับ นี่ครับ ด้านนี้ พระอาทิตย์ขึ้นด้านนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนมากคนที่มากางก็ถ้าไม่รีบเก็บก็ อาจจะ อ่า เก็บสายหน่อยครับ เพราะว่า แดดไม่ร้อนเท่าไหร่ครับ และช่วงนี้เป็นช่วงหน้าเริ่มเข้าหน้าหนาวด้วย ก็เลยแบบ สบายๆ แสงแรกของวันใหม่ ย่อมทำให้เราสดใสเสมอครับ เตรียมตัวเก็บเต็นท์ครับ ห้องน้ำน้ำตกสามหลั่นนี่ ลานกางเต็นท์นี่เขาเริ่ม เขาทำใหม่อีก อีกอันหนึ่งนะครับเนี่ย ที่ทิ้งขยะอยู่ตรงนู้นนะครับ ส่วนพื้นที่สูบบุหรี่จะอยู่ด้านนี้นะครับ รถเข็นอุทยานก็มีให้นะ ทยอยเก็บเต็นท์แล้วครับ เก็บเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ